เหตุเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ไถลออกนอกรันเวย์นะคะล่าสุดท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็ระบุว่าในช่วงเย็นวันนี้ก็คาดว่าจะสามารถนำเครื่องบินที่ประสบเหตุนั้นออกมาจากทางวิ่งได้ก่อนที่จะกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติในวันพรุ่งนี้ค่ะ นาวากาศตรีสมชนก เทียมเทียบรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีเครื่องบินสายการบินนกแอร์ที่ไถลออกจากทางวิ่งขณะที่ลงจอดที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดได้เตรียมย้ายอากาศยานโดยการก่อสร้างถนนชั่วคราวเพื่อรองรับการลากโดยใช้หินคลุกบดอัดและใช้เสื่อกู้อากาศยานรวมถึงแผ่นเหล็กรองรับน้ำหนักอากาศยานค่ะ ล่าสุดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ทำได้ถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกหมดแล้วจากอากาศยานและเข้าดำเนินการใส่เบาะลมที่ใต้หัวอากาศยานอัดลมเพื่อยกขึ้นระนาบกับแนวพื้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ผู้อำนวยการอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็ได้ย้ำนะคะว่าปัจจุบันทุกฝ่ายนั้นได้เร่งการทำงานค่ะเพื่อให้ทางวิ่งนั้นสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คาดว่าในช่วงเย็นของวันนี้นั้นจะสามารถนำเครื่องบินที่ประสบเหตุนั้นออกมาจากทางวิ่งได้แล้วก็จะได้เร่งเคลียร์เส้นทางเพื่อเปิดให้บริการตามปกติ โดยหากสามารถทำได้ตามแผนการนี้ก็จะสามารถเปิดให้บริการท่าอากาศยานได้ตามปกติในวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ